สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำไก่ทอดแบบ เค เอฟ ซี กันครับ ทำไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาเริ่มหมักไก่กันเลยครับ ไก่ผมก็ล้างทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราก็มาหั่นบ้างนิดนึงครับ เพื่อที่จะทำให้ไก่ของเรานะครับ ทอดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมจะใช้เป็นส่วนอกสองชิ้น แล้วก็เป็นส่วนสะโพกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็ใส่ลงไปเลย จากนั้นเราก็ใส่เกลือไปสองช้อนชา น้ำตาลหนึ่งช้อนชาครับ ตามด้วยพริกไทยป่นนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ผมจะฝากอัตราส่วนไว้ที่ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปดูได้นะครับ เมื่อเราใส่เครื่องครบแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ เราจะหมักไก่ไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยนำมาทอดนะครับ พักไก่ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มปรุงในส่วนของแป้งกันเลยครับ ก็จะมีแป้งทอดกรอบครับ แล้วก็แป้งสาลีนะครับ ใช้อย่างละสองร้อยกรัมนะครับ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ ได้แล้วนะครับ เพื่อที่จะเตรียมชุบครับ ต่อไปก็จะเป็นน้ำนะครับ ที่เอาไว้ใช้ชุบตัวไก่นะครับ เราจะใส่แป้งที่เราปรุงไปเมื่อกี้นะครับ ใส่ลงไปในน้ำด้วยนะครับ สักสองช้อนโต๊ะครับ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันเลยครับ คนเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็พักไว้ก่อนครับ พอไก่ได้เวลาเดี๋ยวเราจะไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปชุบแป้งทอดนะครับ ให้เพื่อนๆไปตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะครับ แล้วก็ตั้งไฟอยู่ที่ระดับไฟกลางนะครับ เพราะว่าในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะนำไก่ชุบแป้ง แล้วก็นำลงไปทอดในกระทะเลยนะครับ เราก็รอให้ไฟแล้วก็น้ำมันของเรานะครับ ได้ที่นะครับ เราก็มาเริ่มลงมือชุบแป้งตามกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็นำไก่ของเรานะครับ ลงไปคลุกในส่วนของแป้งที่เราเตรียมไว้นะครับ เมื่อเราคลุกจนทั่วแล้วก็นำมาจุ่มน้ำหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ยกขึ้นเลย แบบนี้ครับ แล้วก็นำไปคลุกแป้งอีกรอบหนึ่งครับ ถ้าเพื่อนๆทำตามอยู่นะครับ พอเราคลุกรอบที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็นำลงไปหย่อนลงในกระทะได้เลยครับ อันนี้ผมก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูอีกสองชิ้นนี้นะครับ ก็นำลงไปคลุกเหมือนเดิมเลยครับ นี่ครับ คลุกจนทั่วแล้วก็จุ่มน้ำหนึ่งทีนะครับ คลุก คลุกแล้วก็สะบัดแป้งออกก่อนแบบนี้ครับ แล้วก็จุ่มน้ำหนึ่งทีครับ แล้วก็มาคลุกใหม่ครับ เราสามารถคลุกได้ หนึ่งถึงสอง รอบเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าพอเราประมาณ สอง รอบมันก็จะทำให้แป้งมีความหนาขึ้นด้วยนะครับ เมื่อเราคลุกเสร็จแล้วก็นำลงไปในน้ำมันแบบนี้เลยครับ น้ำมันเราร้อนได้ที่เราก็ใส่ลงไปเลย ระดับไฟเราใช้เป็นระดับไฟกลางนะครับ ไม่แรงจนเกินไปนะครับ เมื่อเรานำหย่อนลงไปแล้วเราก็จะใช้ตะหลิวของนั้นนะครับ คอยควบคุมดูแลไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยค้างไว้แบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้ไก่ของเรานะครับ ไหม้ ไหม้แค่บางจุดนะครับ มันก็จะไม่เหลืองไปพร้อมๆกันนะครับ เราก็จะเขี่ยไปเช็คไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับนี่นะครับ เราก็เช็คดูกลับไปกลับมานะครับเพื่อนๆ เราก็จะทอดจนให้มันเหลืองกรอบนะครับ แล้วเราก็ค่อยนำขึ้นนะครับ นี่นะครับ สีเริ่มมาแล้วนะครับเพื่อนๆในส่วนของน่องของเรานะครับ ก็ได้ที่ก่อนนะครับ ก็นำขึ้นไปพักให้สะเด็ดน้ำมันครับ เดี๋ยวก็เหลืออีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็นำลงมาทอดได้เลยครับ เมื่อเรานำอีกชิ้นหนึ่งมาลงนะครับ อีกชิ้นหนึ่งของเราก็ได้พอดี เราก็ตักขึ้นได้เลยครับก็จะเหลืออีกหนึ่งชิ้นนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็จะลวดลัดตัดภาพไปที่ชิ้นนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ สีสวยน่าทานมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆ โอเคครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับไก่ทอดง่ายไหมครับ เพื่อนๆ ผมว่าง่ายมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆทำตามได้ไม่ยากเลยนะครับ texture ของไก่ที่เราได้ในวันนี้นะครับ บอกเลยว่ากรอบนอกนุ่มในนะครับ คล้าย เค เอฟ ซี ที่เราตั้งใจทำไว้เลยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ก็เตรียมซอสหรือว่าน้ำจิ้มใดๆนะครับ ที่เพื่อนๆชอบทานก็เตรียมมารับประทานได้เลยนะครับ เมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำให้เด็กๆทานก็ได้นะครับ แล้วก็นำไปประกอบเมนูอื่นๆได้อีกเลยนะครับเพื่อนๆ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้า สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ